เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ 2 ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ จดทะเบียนการค้าถูกต้องไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า 5 ปี รับส่วนลดทันทีเติมวันนี้กับ Lucky Coin
มากครับกับสวัสดี FC ทุกคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูเทคนิควิธีในของการเล่นโจมตีคู่แข่งนะทุกคนอันดับแรกเราดูไปที่แผงของเขาก่อนนะครับแผงของเขาเนี่ยน่าจะกลางเนี่ยอาจจะเก็บบอลไม่ได้เยอะนะครับผมแล้วก็เราควรที่จะทำชิ่งกันนะครับเมื่อโจมตีเขานะครับหลักๆในการโจมตีคู่แข่งนะครับเราจะดูจากว่าเวลาเขาขึ้นเกมรุกเนี่ยเขาขึ้นฝั่งไหนนะครับพอสมมุติว่าเขาขึ้นจากฝั่งซ้ายนะครับพอเขาขึ้นมานะครับผมเราตัดเกมได้จากฝั่งซ้ายเราก็จะสวนกลับนะครับหรือว่าโต้กลับฝั่งซ้ายที่แบบ ฝั่งที่เขาเติมเกมมานะครับเพราะว่ามันจะทำให้มีพื้นที่ในการ เติมเกมรุกนะครับผมเพราะว่ามันจะว่างนั่นเองแล้วจังหวะนี้ให้มาที่เดบรอยครับเดี๋ยวต่อมาให้กับเอโตลูกนี้เรียบร้อยเลยครับสังเกตได้ว่านะครับผมจากจังหวะนี้นะครับผม จะมีจังหวะที่เมสซี่เนี่ยเติมมาในฝั่งที่เขาสวนมานะครับผม จากนั้นเราก็จะทำการ โต้กลับในฝั่งที่ มันว่างนั่นเองนะครับแล้วก็มองหาตัวนักเตะของเราที่ว่างนะครับผมอย่างจังหวะเมื่อสักครู่เนี่ยก็จะมีเดบรอยนะครับผมที่ว่างนะครับผมจากฝั่งซ้ายนะครับเมสซี่ก็ทำการเปิดบอลไปให้เดบรอยแล้วเดบรอยก็โขกต่อชงมาให้กับเอโต้ได้เข้าไปจบนะครับผม มาครับ ได้บอลมาใหม่ครับเดบรอยออกข้างยังไม่ได้ครับจังหวะนี้แล้วคู่แข่งมาที่ฮอยลุนครับฮอยลุนจังหวะนี้ลองส่องดูเลยครับแต่ว่ายังไม่เข้านะครับลูกนี้ เปิดเข้ามาลูกนี้อะไร ไม่ใช่อาริซอนเนี่ยผมเป็นคู่ตัวครับขออภัยแล้วสวนไวเลยครับจังหวะนี้ให้มาที่เอโต้เข้ากลางมาเมสซี่จะพลิกยังไม่ได้ครับจังหวะนี้ มาใหม่ครับ ให้ออกมาเอโต้ จะสวนฝั่งไหนก็ได้นะครับแต่ขอเป็นฝั่งที่มีพื้นที่นักเตะให้กับตัวฝั่งของเราเนี่ยได้วิ่งนะทุกคน แล้วจังหวะนี้เอโต้ได้ลองเข้าไปเลยครับแต่ว่ายังไม่ผ่านนะครับ แล้วคืนมายังติดเอโต้อยู่เอโต้ให้มาเดบรอยคืนโรจิกี้เห็นแล้วครับโมดิตจังหวะนี้ลองใส่เลยครับ นิดเดียวครับจังหวะนี้ คือถ้ากลางเรามีจังหวะเนี่ยเราก็ควรเปิดโอกาสให้กลางยิงบ้างนะครับผมไม่จำเป็นว่าต้องให้กองหน้ายิงทุกครั้งนะครับผม มาที่จังหวะนี้ครับสวนมาอีกครั้งหนึ่งให้มาที่เอโต้ถึงไหมยังแซะไม่ได้ครับลูกนี้ ยังดักไม่อยู่ครับแล้วบอลมา ออกบอลคืนมาที่เดบรอยสวนเลยครับเข้ากลางครับพื้นที่ตรงไหนว่างเราจ่ายตรงนั้นแล้วจังหวะนี้หักให้เมสซี่ทันไหมช้าไปแล้วจังหวะนี้ นิดเดียวครับคือเราพยายามเปิดพื้นที่ในผมเวลาที่แบบเราอยากโจมตีคู่แข่งนะครับถ้าเราเล่นที่แบบไม่ได้ครองบอลเยอะนะครับคือหลักๆเนี่ยเขาจะครองบอลนะครับแต่เราเนี่ยพยายามให้เน้นจบสกอร์เอาจังหวะนี้เนี่ยได้ปั่นนะครับ คู่ตัวเนี่ยโวยเลยครับสมควรโวยครับลูกนี้คือกองหลังไม่เข้าสักตัวนะครับผม มาใหม่ครับ โดนี่ให้มา แล้วเดบรอยให้ออกมาที่อีซักครับวานบิซาก้าชนแล้วจ่ายไม่ดีเลยครับเข้าทางเดบรอยแล้วไหลให้มาที่ฮอยลุนลูกนี้เรียบร้อยครับ 1-1 โอ้โหคู่แข่งกลับคืนสู่เกมครับจากจังหวะนี้ครับรัสมุสฮอยลุนครับลูกนี้ โอ้เอาเขากลับมาแล้วครับตอนนี้เราต้องปั้นเกมขึ้นใส่ใหม่เลยครับ จบครึ่งแรกไปก็ถือว่าโอกาสไม่ได้เยอะมากนะครับผมฝั่งเราก็มีโอกาสยิงแค่2ครั้งนะทุกคนการครองบอลเนี่ยถือว่าน้อยกว่าเขาอีกนะครับ มาครึ่งหลังครับ เราต้องเล่นแบบรอดักนะทุกคนแล้วจากนั้นก็รอโจมตีหรือว่าสวนกลับนั่นเองครับ ดักไปก่อนครับในแต่ละทิศทางนะครับผมมา โยนขึ้นมาจังหวะนี้ โขกมาครับ เดอะบอยชิงต่อมา ที่เดอะบอยครั้งหนึ่งชิงนิดเดียวครับ ไม่ถึงโรชิกี้คู่แข่งยังไงเดอะบอยตัดได้ครับเดอะบอยเห็นเมสซี่เอโต้เห็นนี่ครับผมไม่ใช่เดอะบอย แล้วคืนมาเดอะบอยยังดักได้อยู่ไหม ออกบอลมาที่จังหวะนี้ครับอาราโคตัดมาแล้วแทงต่อโมดิตชิงเร็วเลยครับจังหวะนี้แล้วได้จบเลยครับแต่ตรงตัวครับ ตรงนี้ยิงยากนะผมสำหรับการยิงแบบนี้เนี่ยเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ ตรงตัวแล้วไม่มีมุมแล้วครับแล้วจังหวะนี้รัสมุสฮอยลุนเอาบอลลงครับ ได้จบด้วยนะครับแต่ดีที่ไม่ตรงกรอบครับลูกนี้ เอาครับกูตัวเปิดยาวขึ้นมา เอโต้พักเข้ากลางมา พักเข้ากลางจังหวะนี้มาเกเล่เก็บได้ใจเย็นก่อนนะทุกคนก่อนขึ้นบอลก็ปั้นเกมกันก่อนแล้วโมดิตเข้ากลาง โรชิกี้ออกมาที่กลางเห็นเมสซี่เติมแล้วจ่ายเลยครับแล้วลูกนี้แตะนิ่มๆให้เอโต้เลือกทิศทางได้เลยครับลูกนี้เรียบร้อยครับ 2-1 ครับทุกคน เห็นไหมครับเราจะมีพื้นที่นิดนึงนะทุกคนแล้วก็พยายามโจมตีให้ได้นะครับอย่างจังหวะเมื่อสักครู่เนี่ยจะเห็นเมสซี่ที่แบบเติมขึ้นมาแล้วโล่งนั่นเองนะครับพอเห็นปุ๊บถ้าบอลอยู่ใกล้ตัวนักเตะฝั่งเราที่แบบตัวไหนมันจับบอลอยู่ จ่ายเลยนะผมเล็งลูกศรสามเหลี่ยมดีๆนะผมจากนั้นก็ทำการจ่ายไปในทิศทางนั้นนะครับนี่เอโต้จ่ายขึ้นมาให้เมสซี่ครับเมสซี่ยังไงลูกนี้กระชากมายังไม่ผ่านกุนเด้ครับกุนเด้ เสียไปยังไม่ติดเลยครับลูกนี้ เดี๋ยว กินแดนขึ้นมาครับจังหวะนี้ฮาแวตยังไงเปิดเข้ามาลูกนี้ กูตัวรับสบายครับ เอาละครับ ตอนนี้คู่แข่งก็ 2-1 นะทุกคนแต่ว่าเวลาเนี่ยเหลือไม่เยอะแล้วประมาณ10 นาทีในเกมนะทุกคน มาครับเอโต้ยังไงเราจะเอาลูกที่3ได้ไหมตอนนี้มาครับมาที่โมดิต โดนตัดเกมนะครับแล้วจังหวะนี้ เอ็มปาเป้ครับแทงออกมาโทมิสุคืน วานบิดครับวานบิดเอ้าจังหวะนี้จ่ายไม่ดีเลยครับ2 ครั้ง2 คาแล้วจังหวะนี้เสียไหมมาที่คายอาแบตอินซากิเรียบร้อยครับโอ้โห tap in ง่ายๆเลยลูกนี้ เอาเลยครับ 2-2 ครับโอ้โห บทจะโดนก็คือโดนแบบง่ายๆเลยครับจังหวะนี้โอ้โหมาเกเล่โวยเลยครับ โวยให้กับวานบิซาก้าเลยครับจังหวะนี้ต้องคุยกันนะครับผมกองหลัง มาใหม่ครับ มากันที่เมสซี่ไม่ถึงนะครับ เดบรอยคืนมาที่คอตากุต้า คอตากุต้าแทงมาให้กับเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้เลาะเข้าใน ยังไม่ผ่านราโคครับ เดี๋ยวแทงต่อครับสวนไวเลยครับออกข้างครับแบบนี้เข้ากลางครับทุกคนเข้ากลางหมุนเข้ากลางอีกครับ แล้วแทงต่อมาพักครับพักแล้วแทงต่อตามน้ำจังหวะนี้จับได้แล้วยังไงบอลเอาบอลเข้าทางครับแล้วลูกนี้ปั่นไซก้อยเรียบร้อยครับโอ้โห นาทีโทษครับลูกนี้ ดูครับเป็นโชคด้วยเลยครับจังหวะนี้แต่ว่านอกจากโชคเราต้องคุมนักเตะให้เป็นนะทุกคนพอโชคเข้าทางแล้วก็ปล่อย speed นะจากนั้นก็เลือกทิศทางในการปั่นนะครับแล้วจังหวะไหนแบบควรเสี่ยงหนึ่งๆก็ตัดฟาวไปเลยนะทุกคน อย่าให้เขาได้หลุดเข้าไปในกรอบนะครับผมถ้าหลุดเนี่ยมีโอกาสที่จะตีเสมอได้ผมต้องกล้าเล่นกล้าแลกนะทุกคนในแต่ละการเล่นนี่ผมไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ไหนนะครับหรือว่าเป็นการไต่ดิวิชั่นก็ตามทุกคนต้อง พยายามเล่นให้แบบมีสปิริตในการเล่นในทีมของตัวเองนะทุกคน การเล่นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคของแต่ละคนนะผมว่าใช้แบบไหนนะครับส่วนที่จะประยุกต์เนี่ยก็ดูเอาละกันว่าเราจะประยุกต์ยังไงได้ให้มันเข้ากับทีมเข้ากับสไตล์ที่เราเล่นอยู่นะทุกคนอ่ะอันนี้ channel ก็มาแนะนำนะในส่วนของการ บุกสวนนะครับบุกสวนตามจังหวะโอกาสแล้วก็ดูตามพื้นที่นะครับผมนักเตะของเราที่แบบมีพื้นที่ในการโจมตีนะผมอ่ะจังหวะไหนที่เขาบุกฝั่งซ้ายนะผมแล้วตัวมันว่างฝั่งซ้ายแล้วก็ควรที่จะโจมตีเขาฝั่งซ้ายนะครับเพราะว่าคนมันไม่เยอะนะผมอ่ะเราก็จะโจมตีได้แบบมีพื้นที่ว่างเยอะนั่นเองนะครับผมอ่ะเป็นประมาณนั้นเลยนะครับผมในส่วนของการโจมตีคู่แข่งให้แบบ คู่แข่งรับมือได้ยากนั่นเองนะครับผมโอเคนี่ก็เป็นเรตติ้งทีมนะทุกคนก็ทำไปได้ประมาณนี้ครับ คู่แข่งเนี่ยอยู่ที่โอ้โหอดีตดิวิชั่น1เลยนะครับทุกคนประมาณนี้ครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม